โอ้ยตื่นมาแล้ว
ไปดูหมาฉันดีกว่า
โอ้ยกองกำลัง อ่าว่ากองว่ากองกำลังทหารพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วยัง เจ้าหมาตัวที่โผล่หัวมาเนี่ย
กองตา กองกำลังพร้อมหรือยัง
นี่ ใครมา ใครมาพูดเนี่ยเฮ้ย
พร้อมแล้วคร
เฮ้ยั
บ
เฮ้ย
เอาละ
นั่นมันนั่นมันใครวะอี
โอเค
สำไปสำรวจดูดีกว่า
ดีแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยนั่นมันใครวะไปดูดีกว่า
อืม อืมใส่ชุดเกาะใส่ชุดเกาะอืมไป
นี่มันมีชุดเกาะ
โย่
นี่มันมีชุดเกาะ
อืมเฮ้ยแกเป็นใครเนี่ย
อ๋อเธอก็เป็นเพื่อนมิตรบ้านเธอแต่เธอไม่รู้จักฉันแหละ
อืม แกแกทำไมบ้านๆจังเลยอ่ะนู่นเดี๋ยวฉันสร้างรถถังให้แล้วส่วนแกไปเอาชุดเกราะที่ฉันเอากล่องมาให้อ่ะ
โอเค
เห็นเห็นนายนอนนอนน่าสงสารเหมือนคนจนดีก็เลยสร้างรถถังให้ขึ้นมาอยู่ แล้วก็
เฮ้ฉันแค่ฉันแค่อาอยาก อยากมานอนชมวิวอะไรแบบนั้นแหละโอ้ขึ้นไม่ได้แล้ว
มาลูก มา ไปไป ไปไปลูกๆสามัน
เออว้าว
โย
สวยมากเลยนะครับเนี่ย
ข้ามันอุ้ยอุ้ยอุ้ยลืมปิดรั้ว โยเร็ว
ไม่แน่
ข้ามั
นะนะนะ
น ปีนาโบ ปีนาโบ ไม่เอาดีกว่า น้องหมา ฉันจะบอก ฉันจะมีแผน โอเคได้ยินไหมได้ยิน แยกแล้ว
ทำยังไงดีเนี่ย
อืม เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย ข้ามันลูกๆนี่
เอาที่ปล่อยมันมาจังไหน
นี่
ที่ปล่อยมาจังไหน
ไป ไป เอ้ยฆ่ามัน
อ๋อ
ฆ่าฆ่าเออเฮ้ยแกจะ อุ้ย ลูกๆไป แกก็ปล่อยหมามาสิ เฮ้แกก็ปล่อยลูกน้องแกมาสิ
แบบหยุดก่อน
ฉันจะสอนนะ อย่าทุก อย่าทุกสิประตูอยู่ตรงนี้ นี่ นายก็ก็แค่
ไอ้
นายก็แค่ทำให้หมาสักตัวหนึ่ง
พี่
ยืนแล้วนายก็เดินมันก็เดินตาม ไปไปลูกไปไปลูกลูก ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกๆสิ
ลุก
มันต้อง
ลุกสิ
ไม่ใช่มันต้อง
อย่านั่งนั่ง
มันต้องตั้งชื่อเท่ๆว่า หนุ่ม
โอ้ลูกฉัน
หนุ่มสุดเท่
ลูกฉันคือ
กดเลยไอ้นี่ รถถังแกจะไหม้ไหมเนี่ย นั่นไงโอ้ย นั่น
ตี
เลย ให้ ไปเอาไหม ไปเอ้ยยิงรถถัง นี่
บิน
นี่ นี่โอ้ยยิง ไป ไปลูกๆไปยอ
ดีขึ้นแน่ๆ ขึ้นแน่ๆ
เดี๋ยวนะฮะ
ยาย ทำไมลูกๆฉันทำไมต้องตามฉันเนี่ย
อืมฉันนิ่งก่อนดีกว่า อืม มองไม่เห็นอ่ะไปลูกๆอืม
ลูกๆอย่าตามฉันมานะคะ เออเออนี่
อ้า
อ่า
อ้ามันยิงไฟมาโอ้
ต
เรารถถัง
ี
รถถังฉันไหม้หมดแล้ว โอ้ย
เนี่ย
รถรถถังฉันไหม้หมดแล้ว ไม่เป็นไรอ้ารถถังฉันไหม้
เออ อย่าอาย
โอ้ย
แป๊บเดียว
ไปรถถัง อือ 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 อืออ้า ไฟไหม้
นี
รถถังกูไฟไหม้
่ เอ้ย
เอ้ยรถถังเอ้ย
รถหา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่แน่
เฮ้ยไฟไหม้หมดแล้วเออ เอางี้ดิดับไฟ ดับไฟ เฮ้ยดับอะไรไม่ได้เลยโอ้ดิฉันมีแก้วนี่ โอ้ย อุ้ยหายแล้ว โอ้ยโอ้ยนี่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 
นี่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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันไหม้หมดแล้วอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
หมาตีหว่า
โอ้ โมเมนต์มานี่นี่
อ้า
อ้าวเอาเลยมา โอ้ยเย้ ไอ้หมาบ้าตายซะอ้าวอ้าวลูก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 จัดการมัน หนีดีกว่าอ้าวช่วยด้วย เออ
อุ้ย
เป็นไรไหมลูก
นี่น้อยใจเลย
อ่า หมา หมานาย
มาเชีย
หมานายเออ
ลูกๆไปจัดการเลยเดี๋ยวแม่เอาอาหารให้กิน
อุ้ย ไม่ไม่มันเป็นไปไม่ได้ นี่แน่
นี่นี่
นี่แน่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 
อ้า
อันใจหายเฮ้ยรถถังแกไอ้เละเทะ
ไม่ม
ไป
ี
ไม่ไม่รถถังข้างหน้าฉันจะไปไม่ได้ไป โย นี่แน่อ๋อนี่นี่โอ้ยโอ้ยลูกๆตัวฉันไม่หมดแล้ว โอ้ย ว้าตีกูทำไมเนี่ย เออ เออ กูบอกว่ารำคาญ หมาใครอ่ะ ว้าวว้าวว้าวหมาเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็หมาฉันไง
นี่ ฮ่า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 รถถังแกฮ่าฮ่า
จะหมาใครล่ะ
ยิงยิงยิงไปไป ว้าวรถถังกู เฮ้ย ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วปล่อยหมามาหมดเลยปล่อย่หมามาหมดเลย
นี่ นี นี่
เงยลุกลุก
นี
ลุกขึ้น
่
ลุกขึ้น
นี
ลุก่ขึ้นเอาหมาออกมาเบิดเม
นี่ นี่
ยา
เดี๋ยวฉันจะเอาลูกๆของฉัน
อ่า เอ๊ะ
ออกมา
อ่ะเอ๊ะไป ไปไปไปไอ้กัดมาเลยกัดมาเลย
อ้าว อ้าว
กัดมาเลยหนูตีมัน
อ้าว
กัดมันฉันมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้ว
อ้าว
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า โอ้น่าสงสารจุงเลย
อ้า
อย่าอย่าไปกัดเขาไอ้ลูกเว้นนี่ แกก็ฆ่าลูกๆฉันหน่อยสิ ตอนนี้ฉันหิวไม่ไหวแล้ว เออกินเนื้อหมาก่อนได้ไหมเนี่ยอ้าว อ้าว ตายง่ายอยู่เลย
อืม
อืม
ฉันมีธนูของน่ะ
ไอ้ลูกๆเวนไม่
เอาหมาใจเลยอ่ะ
ไม่ควร ไม่ควร ไม่ควรอยู่ในโลกนี่ ฉันหิวไม่ไหวแล้ว
ฉันก็หิวเหมือนกันและเดี๋ยวพ่อเธอนี่คนเดียว
โอ้ยฉันลืมเอาอาหารมา โอ้ยเดินช้าจังเลยอ่ะ โอ้ยแล้วแล้วไม่ไหวแล้วแกแกมีหมาเท่าไหร่เอามาปล่อยใส่ฉัน ใส่ฉันดิ ฉันไม่กลัว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีก็ฆ่ากันตายสิ
ไม่เอาแล้ว
ฆ่ากันสิ ฆ่ากันเลย ฆ่าแน่ โอ้ยเฮ้ยแกตายแล้ว แล้ว
ใช้ธนูจังไหนก็ใส่
อ่ะหมดแรง อ่ะ ยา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  ยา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  นี่ก็เป็นเชี่ย
อย่า
อ่ะ
อย่า
ยา
อย่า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 หยุดก่อนหยุดก่อนนี่เธอ
ย อ่ะ แกจะมาเก็บ
งั้นว่าเราสงครามกันแบบใช้รถถังกันไหมล่ะ
เราก็มีรถถังแล้วนี่ งั้นนายฆ่าฉันเปล่า
ก็อยากฆ่าเธออยู่นี่แหละ
ก็มาฆ่าจะสิ
ก็หมั่นไส้เนี่ย
มาเลยมาเลยมาเลยสามสองหนึ่งยิงมาเลย นี่ โลโล นี่โอ้ยยิงไม่โดน ยิงไหมสิ
อีกแล้ว
นี่
อาทิตย์ยิงเมื่อคืนแม่ที่ก็ต้องโมโห
ฉันเหนื่อย เอฉันเหนื่อยใจ อืม เหนื่อยใจจริงๆเลย
นี่แน่
นี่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 โอ้กามันโอ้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  ไม่เป็นไร มาใหม่ ต่อได้ แกจะมัวแต่ทำอะไรเละเทะไป
ฉันจะทำมา
ทำไมทำไมเอ้ยแบตฉันจะหมดแล้วไปแล้ว เอ้ย อ่ารถถังแกกระสุนหมดแล้วสินะ อืม นี่นี่แน่โอ๊ยไม่แน่ไม่แน่นี่นะ รถถังกระสุนฉันยังไม่หมดนี่แดะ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 นี่ อ่ะนั่นมันซอมบี้นี่หวะ รีบนอนแล้วไอ้ไอเด็กควาย ไอเด็กควายข้างๆบ้านน่ะรีบนอน
ในนี้คือบุมีจ้า
อ่า ว่ากว่าจะได้นอนว้าว้า จะเข้ามาใกล้ฉันไอ้ไอ้ไกลไอ้ไกลไกล อ่าหนีดีกว่า
อันนี้ก็เป็น
ฉันขอโทษนะ
ฉันจะหาของช่วยเธอนะ
ฉันมีอาหาร อาหารดิบกินไหม อร่อย
เอา เอ้ย พอดีเลย
ไปลงท้อง
เออกำลังหิวอยู่
โอ้ยกระสุนนายหมดแล้วฉันแบ่งให้ก็ได้ ฉันแบ่งให้โอ้ยฉันมีสี่ ฉันให้นายสองเม็ดนะ
โอเค แล้วก็ต้องปืนเปลืองหน่อยละกัน
ไปมายิงมายิงครั้งสุดท้าย แล้วเราก็หายดีกัน โอเคปะ
โอเค แล้วถังปุ้มไปเลย
โอเคโอเค หยุด นี่นี่แหละนี่แหละอ๋อ เออโอ้ย โอ้ยโอ้โอ้ย ไปอืมไปหายดีกันเถอะ อืม
ไปเมียนปุ้มลูกเลยปุ้มไม่ต้องไว้
ก็ละ เอียเอ๊ะ อ่า อ่ะ นี่เนี่ยเผา ฉัน ฉันไม่จบหรอก ฉันไม่จบหรอกฮ่าฮ่าฮ่า ฉันไม่จบฉันไม่จบหรอกโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ที่บอกว่าพี่เห็นอันนั้นตกให้นิด
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
ที่พี่ตกโอ้ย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  เมื่อกี้นี้อ่อมฉันขึ้นไป ทำมอเตอร์แก ระเบิดขอโทษด้วยนะ
เจ๊ตัวแสบจริงๆนะ
ขอโทษจริงๆ นี่เลย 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 นี่เนี่ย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 
ครั้งสุดท้ายแล้ว
ไปดีกว่า เดี๋ยว รอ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  นี่เนี่ย รอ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 
เออ
อืม รอรอ
นี่แน่
รอ รอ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  นี่มันฉันนะนี่มันฉันนะเอ้ย โอ้ยนี่มันฉันนะเอ้ยโอ้ยนี่มันฉันนะอ้าว ไม่ไหวแล้วตายดีกว่า อีนี่นะไอตัวแสบเออเอา อีกแล้ว อีกแล้วเหรอเนี่ยเออไม่อยู่แล้วมาไปดีกว่า รถจังกู เออเออ นี่นี่นี่ ก็ยังชั่วนะ เฮ้ย นี่แหละ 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 เอ้ย เอ้ย ไอ้นั่นมันออกแมปไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ ขอขอ ก็ขอตัว ลาไปนะ ลาก่อนนะอะไรนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไม่งั้นแกตายเนี่ย โอ้ย โอ้ย มันเขียนกูเอามาไหม เอามาเอามา สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่ ปิ๊งปิ๊งเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มันตีหลัง
อ่าฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิป แถมสร้างกว่าจะเสร็จนะฮะ นะ ให้มันฝังน้องก่อนนะฮะ ไปบ๊ายบาย
เออเออ